สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูผลของการใช้หัวอาหารเสริมของพืชนะคะ นั่นก็คือปุ๋ยเบิกบานนั่นเองนะคะ เป็นหัวอาหารเสริมเนาะคนก็ต้องกินอาหารเสริมสำหรับพืชก็มีอาหารเสริมเหมือนกันนะคะ ระหว่างที่เราใส่กับไม่ใส่ต่างกันมากเลยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ถ้าใครสนใจพิมพ์เข้าไปเลยว่าปุ๋ยเบิกบานจะมีช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติก็คือช่วยให้พืชต่างๆนะคะ แข็งแรงเติบโตไวนะคะ ออกดอกออกผลและทำให้ดกด้วยค่ะ เนี่ยเล็กเอาไปฉีดมะนาวนะคะท่านผู้ชมมะนาวพริกเนี่ยดกมากเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผลดีกับพืชทุกชนิดนะคะ ถูกกับพืชทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับอะไรสวยหมดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็โดยเฉพาะข้าวค่ะ จะทำให้ได้ผลผลิตสูงมากนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียวเนี่ยที่เห็นอยู่นะคะ คือหนึ่งลิตรเนี่ยหนึ่งลิตรที่เห็นอยู่เนี่ยผสมกับน้ำสองร้อยลิตรเลยค่ะท่านผู้ชมคือประหยัดมากนะ ขวดเล็กก็มีนะคะ ใครอยากทดลองก่อนเนาะและที่แน่ๆนะคะ ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ปุ๋ยจะเป็นน้ำเขียวๆข้างในนะคะ แต่ว่ามีกลิ่นหอมเล็กชอบมากเลย แล้วก็คะน้าของเรานะคะที่รสไปมีรสชาติดีกรอบมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจพิมพ์เข้าไปเลยนะ และต่อไปนะคะ เล็กจะพาไปเก็บคะน้าที่เราใช้ปุ๋ยตัวนี้ไปแค่ไม่กี่วันนะคะ โตไวมากจนออกดอกเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน วันนี้เล็กจะมาเก็บผักแล้วนะคะ อันนี้คือผลงานของการปลูกแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุกรอบมากเลยนะคะ คือปลูกในล้อยางรถยนต์นะคะ ที่เขาเอามาประดิษฐ์สวยงามมากเลยนะคะ เป็นดอกไม้ คือเล็กจะมาบอกว่าคือต้นไม้นะคะ ผักคะน้าที่อยู่ตรงเนี้ยดูนะคะ ดูต้นมันใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชมโตไวมากท่านผู้ชมดูนะ ก่อนหน้านี้นะคะเนี่ยเห็นไหมต้นนี้ยังไม่โตไวขนาดนี้ อันนี้คือปลูกแบบอินทรีย์แล้วใส่นะคะ อาหารเสริมของพืชเบิกบานนะท่านผู้ชมดูสิโตไวมาก ออกดอกแล้วด้วยแต่ว่ามันกรอบนะคะท่านผู้ชมแล้วมันอ่อนด้วยนะ เดี๋ยวเอาไปต้มจับฉ่ายนะคะ สวยมากๆเลยดูล้นกระถางเลยค่ะ อันนี้คือปลูกแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อาหารเสริมของพืชน่ะ คือมันไม่มีอันตรายแล้วมันหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเล็กจะก่อนหน้านี้เล็กก็ต้องรดผสมกับหลายอย่างนะคะท่านผู้ชมนี่ก็มีปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยนะ ที่ผสมแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงท่านผู้ชมนะคะ ดูไม่ได้ฉีดยาไล่แมลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการฉีดยา แล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์ดูค่ะใส่แกลบแล้วก็ <laughs> ดูค่ะขึ้นฉ่ายด้านล่างคือไม่ได้แดดนะ ไม่ได้แดดมันก็จะไม่โตนะคะ เพราะว่าเนี่ยใบของคะน้านะคะ คลุมหมดเลย ไม่ได้ฉีดยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าคือมันสวยมากอะดูเนี่ยวันนี้จะมาเก็บนะคะ เราปลูกผักกินเองได้ง่ายๆ แล้วก็คือเอ่อเล็กจะเอากรรไกรมาตัดออกนะ เราจะเอาในส่วนที่อ่อนๆนะคะ กรรไกรตัดออก เพื่อเราจะกินคะน้าอีกนะ เดี๋ยวใบที่สวยๆเราก็เอานะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะเราจะไปต้มจับฉ่ายเดี๋ยวมันก็เปื่อยนะคะ กรอบมากเลยค่ะ ดูสวยมาก สุดยอดจริงๆ โอ้โห ดูค่ะ ถ้าต้นไหนนะโดนแดดน้อยนะคะ มันก็จะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เนาะ โอ้ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเล็กจะถอนทิ้งนะ มันยังเก็บกินได้อีกนะ เดี๋ยวเล็กมาถ่ายให้ดูนะ เรื่องจริงค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูต้นที่ เก็บไปแล้วมันขึ้นมาอีกนะคะน้าเนี่ย ปลูกไว้แบบนี้นะคะ อ่า ต้นนี้ยังเล็กอยู่ อย่าต้นไหนที่เล็กเอามาปลูกเสริมอ่ะ ยังเล็กๆอยู่เล็กจะยังไม่เอาเนาะ นี่ค่ะ ตอนแรกมันห่างเกินไป โอ้กรอบมาก <laughs> กรอบจริงๆนะคะ ดู โอ้สุดยอดเลย อืม คือมันปลอดภัยอ่ะ ดูค่ะ เก็บไปได้เลยอ่ะ กินแบบสบายใจเลยอ่ะ ดู ด้านล่างก็จะมีพวก ต้นกล้าของพริกนะคะ ดูแย่งกันขึ้นใหญ่เลย อ่า เนี่ยค่ะ แค่กระถางเดียว ล้นตะกร้าเลย ก่อนหน้านี้เล็กก็ลงให้ดูแล้วนะ ที่เล็กปลูกใส่แปลงยาวๆเล็กๆเองนะคะ ตรงนั้นยิ่งดินเป็นหิน เนาะ ดินแห้งมากเลย ตรงนั้นนะคะ ดินมันแน่น เล็กก็บำรุงนะคะ ดูค่ะ เต็มตะกร้าเลย แน่นเอียด สวยมาก นี่ อย่าลืมนะคะ ไปปลูกกินเองง่ายๆนะ ปลูกผักกินเองง่ายๆ เดี๋ยวเล็กพาไปดูคะน้าที่มันแตกยอดใหม่ให้เรากินนะคะ เดี๋ยวเล็กจะพาดูก่อนว่าตรงนี้ทำยังไงต่อเนาะ บอกวิธีนะคะ คือเคยทำแล้วมันเห็นผล รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปเอากรรไกรค่ะตัดประมาณนี้นะ คือแล้วก็ที่เหลือให้เป็นปุ๋ยนะคะ นี่ใบไหนไม่สวยเอาออก คืออย่าให้สูงเกินไปอ่ะเดี๋ยวเล็กตัดลงอีกนะคะ นี่ เดี๋ยวพรวนดินนะคะ จากนี้ให้เราพรวนดินเอาเกือบไปละ พรวนดินใส่ปุ๋ยนะ ถ้ารดน้ำเฉยๆเล็กเน้นย้ำเกือบทุกคลิปแล้วนะคะเล็กทดลองแล้วคิดว่าในดินเราจะมีแร่ธาตุก็เหมือนคนนั่นแหละเนาะ ก็กินอาหารทุกวัน พืชก็กินอาหารไปทุกวันนะคะนี่มะเขือเทศต้นนี้ได้กินแน่นอนเนี่ยค่ะ ปลูกมะเขือเทศก็ปลูกง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเล็กเอา นี่ไปด้วย เสียดาย ปลูกมะเขือเทศก็ง่ายๆเลยนะคะ คือได้กินแน่นอน ตัดออก ต้มจับฉ่ายแล้วมันอร่อยค่ะ มันกินได้หมดเลย เนี่ย ตัดแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเล็กพาไปดูนะคะว่าคะน้ามันแตกยอดออกมาให้เรากินอ่อนๆได้อีกเนาะ เดี๋ยวพาไปเก็บค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ต้นนี้คือต้นใหญ่มากนะคะ นี่เห็นไหมพอเราเด็ดออกแล้วนะคะ มันก็จะมีคะน้ามาให้เราเก็บกินได้อีก นี่ไง นี่ค่ะ นี่ปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คืออยู่ในแปลงเก่านะ ยังมีคะน้าให้เราเก็บกินอีกนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหญ้าก็สวยไปด้วยเลยนะ อันนี้ใส่ปุ๋ยปรุงดินตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ หญ้าสวยมาก แล้วก็อันนั้นเป็นผักสลัดนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวจะได้ย้ายไปปลูก ขยายออก เล็กอาจจะขยายตรงนี้แหละให้มันสวยๆนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุง รดน้ำเยอะๆนะคะ เนี่ยมันจะได้ให้เราเก็บกินได้อีกเนาะ ค่ะ คะน้าสามารถเก็บกินได้หลายครั้งนะคะ อ่อนๆกรอบๆแบบปลอดสาร อย่าลืมไปทำนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วมันเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า